ขอบใจคุณยายเจดีทุกภาคส่วนโดยเป็นใจเพคนเด้อเพิ่คนเลิศมาช่วยห้ดีเช่ากับขอบขอบคุณขอบคุณไอ้สุขภาพเพป็นแหงเฮงหาเงินหาข้ามกับหาผลได้เพิ่งไปเมื่อไหร่อะไ้สุขภาพเพป็นยาวนานไปเรื่อยขอบคุณคนดีคนคนดีแหงทางขู้มาเยี่ยมมายามไอ้สุขภาพเพีงแหง สบายดีแลสะสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ของตูสิทธิ์เบิร์สุขสุคนพี่น้องบ่า,บาะว่าเป็นพี่น้องอยู่ทางฝั่งลาวพี่น้องอยู่ทางฝั่งไทยและก็พี่น้องอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องจะยินดีตอนรับเข้าสู่ช่องย t u b e ของตูสิทธิ์ปั่นสุขอีกแล้วทุกคนเลยโอเคทุกคนตอนนี้ตูสิทธิ์อยู่เฮือนของน้องสาเด้อทุกคนเด้อ เนาะแต่เก่าไปหาน้องซาไปอ่าหาเพิ่นแต่อยู่นะแต่ว่าปัจจุบันคือเพิ่นได้เข้ามาอยู่อือนเพิ่นแล้วพี่น้องไอ้เนาะอันนี้ก็เพือนเพิ่น,พนกำลังใหญ่อยู่่ทุกคนเลยเนาะอ่าแต่ว่าพอเม่เพิ่นเ,พนเทาประกาอันนี้ก็คือเพิ่นหาแต่น้ำผักน้ำแห้งเพิ่นยังเป็นนุ่มเป็นยังพุนประจักษ์อันนี้เนาะตุสิตกะโบโหคักพี่น้องไอ้ วมือนี้ตู้ชิดอ่าได้มากับสาวกึมพี่น้องเออเนาะสาวกึมใจสว่างเอื้อของตู้ชิดเองนี่แหละพี่น้องเออเนาะก็คือว่ามีข่าวดีเนาะตู้ิตกันกำลังอ่านอนพักผ่อนอยู่ยามแรงๆเนาะพอดีเสาคึมอปุ๊เอิ้นว่าปะว่าอ่าได้ยินข่าวว่าน้องสากับแม่พันนี่เข้ามาอยู่บ้านแล้ววันว่าแล้วกะ มีข่าวดีมาบอกทุกคนสกึมเพื่นมีข่าวดีส่วนตุสิมาแจ้งข่าวดีว่ามีผู้ใหญ่อยู่ทางต่างประเทศเพื่อนเป็นผู้หญิงนเนาะเพิ่อนระบบอาจจะระสงค์ออกซอ้อออกน้านี่แหละสะกึมว่าเพิ่นได้ส่งทุนมาห้เนาะเพราะว่าเป็นทืนการปินปัวของน้องสานี่แหละพี่น้องไงอา่าคือว่าปัวแบบจนเพิ่นอาการดีขึ้นพุ่นแหละเนาะ มีทืนมาเนาะก็เลยว่ามาแจ้งข่าวดีทุกคนเลยอ่าตอนนี้ก็มาชาวเกิมชาวกิมนก็เปิดคลิปอีู่เนั้นโอเคทุกคนเดี๋ยวฝากพี่น้องเป็นกำลังจิตกำลังใจให้ทางสาวเกิมเละกัทางตุสิษ์ในเดอร์พี่น้องเดอร์จังไดก็ได้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์บึง้งะลรก็บ,บอกขำโฆษณาให้ตุสิธ์ในเดอร์ทุกคนเลยเพื่อเป็นกำลังใจให้ตุสิษ์เห็ดคลิปต,ต,ต่อไปโอเคปะเดี๋ยวตุสิษ์สิพา้ายยางเขาเฮือนของ อ่า,น,อาน้องซาน้ำกันพี่น้องเเนาะสำหรับคลิปนี้ถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดตุชิตก์ขอโทษขออภัยนําไปหลา,หลายเดอ้อทุกคนเดอ้อพี่น้องเอ๋ปะ่ะเดี๋ยวเก่าไปเลยทุกคนเนาะอืมสบายดีเดอ้อโดยอืม เออได้นุ่งส่งงามอัลีบานนี่เนาะมันส่งเสาคึมซื้อมาให้นะบ่โอ้เสาคึมก็ซื้อส่งงามอัลีมาให้สบายดีน้องซาเออเสาคึมก็ซื้อส่งงามมาให้อัลีเนาะเสาคึมเนาะหาสุดพ่ทั้งส่งทั้งเสือบ่สบายดีเด้อเสาคึมเด้อเสื้อนมอีกอ่ะโลชิตหลุดมาได้อยังนอนหักกระตื่นเสาคึ้มปุ๊กเอา ba cửa uh. bương... pân... b... đưa... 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 exactly. bộ thân hai phần bưng phần đúng hẳn phần bưng đúng hẳn phần bưng đúng hẳn phần bưng đúng phần bưng đúng phần bưng đúng hẳn phần bưng đúng hẳn phần bưng đúng phần bưng đúng hẳn phần đúng hẳn phần bưng đúng hẳn phần bưng đúng hẳn phần phần bưng đúng hẳn hẳn phần bưng đúng hẳn phần phần ไปมากยังเขาน้่ขี่เหียวได้สะดวกสบายปะม่อกไปเอดอะไเหมมกาเหมานเคยทำไโอ้ไปเผาแนมเนาะดี้องเพิ่นเพิ่นไทยเบาไทยหนักแบบได้ใส่ตเก่าใส่กระบอกลใส่่งเลยโอ้แม่กะเมียนพ่อกะเมียนพ่อแม่ได้เมียนเนาะลูก เธอก็นั่งกะอาบอขอโทษมึงเถอะไปนี่กัถทายนักออกเลยสึกบดได้เนาะต่อพหมมึงเถอะเอาบมทันนะเน้ะตังกองก่อนบันลองซาอวยมาดูยิ่มึงด้จักบาทเห็นบ่าสาคึมมาหานี่จืออย่บ่อหนิไมมาเลยไ้ยหนาวย่าเพิ่นดอกเนาะ คันไปหาหมอไทยก็โอสถุนฟัง,ฟฟงว่ากินยาเราบมกินเข่าเป็นกระสีทีเปลีป่ยนยาเปลี่ยนยาไทยเหนะคันชงเขาไปรักษาอยู่ไทยลักษณะน้องซาเนี่ยจะเป็นคือแต่ลูกนั่งรอบอยู่บัวแห้งกับ,บว่าอายุแต่ยุ่แต่ว่าเป็นเบอร์เบอร์คือการกินเขาไปบนโกินเข่านะผมกับไปหมอเด็กกับหองเจ้าเนิละหาหาชีเดอร์กินยุ่งใครกูจะกินที่โมกินนี่เนาะใครได้กินได้กับนี่อะไรกันมั้ง บ้าน like> ีจะกินมาแล้วแล้วเด็กตุ้ยตุ้อจีนน้อยน้องสาจะได้ไปหาหมอเลยดีใจอยู่บ่แม่พันหัวแล้วบ่เนี่ยกะแจ้งเพื่อแต่ยังบ่ได้อวมือได้แต่ว่าชิมาบอกมาอนีแหละนั่นในคลิปที่หากระแจ้งบ่แม่อ๋อแต่ว่าบอกกับแม่นี่บอกหลังไหม แม่บอบอยังบอกว่ายังมีแต่เมื่อวานนี่ยบอ่าได้งบพาไปหาหมอแต่บูวมือใดจ่าเกิมได้เรียบร้อยปานี้งบแม่เอาหากก้ห<อ>ักกระแจกันแล้วกระสือกันเอาพาไปเนาะคือว่างบนี้สป,ปินปัวจนเพิ่นหายดีเลยบ่จ่าเกิมกะ บอได้ว่าหายดีเนาะบอสิตทำใหู้้ใหญ,ญ่ใจดีสมทบเขามากแต่หักเนาะเพราะวะ่าเสด็ต่อยาให้แต่ละเดือนแต่ละเดือนออ๋แต่ว่าพาไปกวดก่อนนะเบื้องต้นเนาะงบเบื้องต้นม<น>าฉันซะเนาะเบื้องต้นกวดกินยาหาหมอสักยาก็ต้องไปต่อยุ่นมันจังกินยาต่อนเนื่องแล้วก็มันก็สีดีอ่ะสักเขากินต่อนเนื่อง บัดนี้ไปนี่ไปกวดแม่ไปกวดแม่กวดแม่เพิ่นก็ต้องไปน้ำเลยเนาะแม่แม่ไปน้ำเพราะว่าต้องแม่เพิ่นจับบายกับอีกอย่างยันเพิ่อนยันเนาะบ่มีแม่เพิ่นไปน้ำแล้วก็เชห้อ้ายเพิ่นผู้หนึ่งบอชิบไอ้เพิ่นก็ไปบ่แมอเพิ่นไปดูแลสวยกันอ้ายอ้ายเพิ่นแท้ๆนี่บอโอจักบชีแท้ด้วยเพราะว่าวันขึ้จะจอยเหรอขึ้นหมู่บ้านบอไปหลายคนข่อยกับไปคือกันข่อยจะไปน้ำจับซอยยัวซอยหแถวบุานหลายคนไปใช่กับบอให้จับหรอแม่เท่าไประ อาจจะไปเบิ่งซอยกันยังเขาไปห้งหมดห้องหมอมันกะหลายคนเบิ่งซอยกันแลนเว,ยวยียกซอยกันเนาะเขอแต่ว่าอยู่หันเป็นอจจะซิบร์เนอนเพราะว่าเราบริการทำลายตัวเองเนี่ยเราบริบอยทำลายตัวเองแล้วก็บริการทำลายผู้อื่นหมอเขาก็สิเบิ่งเขาก็สียากินมาประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็ซักยาฟอกเป็นซักยาห้องทาน ไปยู่พุณหมอเดือนนึงบ่บ่มอกินยาอาการดีขึ้นนะว่าไปอยูอ่พุน่พดเดน,น,นเดือนหนึง่งหมอเป็นเดือนหนึ่งคือคือคือไปหามหมอกวดเป็นชิเนชิบ้านยายเขามากินเดือนนึงน่ง,งแล้วคันดีขึ้นแล้วเขากะไปหาหม่เพิ่นอีกว่าอาการเพี่ยวเดเขาก็บอกคุณนายอีกนะนหรือว่าท่านหมอาวา่าเออเอาไปกินเฮาคอได้จักเดือนจักเดือนกับปรึกษาเพิ่นก่อนบอาอาการสูบผันพังบิดแม่แม่พร้อมสีให้ยทางชุมห้ามเลยกับสับกึมนี่พาไปบ่ หมอหายาไปใครชี้าไปอ่าเนาะมันก็ไม่ผ้าไปอ่าถามแม่ก่อนเนาะจากกึมเดี๋ยวไปเด็กโรเมาแม่แม่เอาหมอพาไปสิทธิ์เนาะเดี๋ยวทิมีอ่ายันมีหลายกรณีหลายคำว่าว่าเดี๋ยวทิเป็นเฮาทิไปแบบว่ามาเป็นเจ้าชิดมาบังคับเพื่อนโพสอันนะจากกึมแม่นเฮาาคคบวมมสใจแม่นเฮาต้องถามว่าแม่หรือว่าครอบครัวนี่น้องซานี่ให้เฮาพร้อมที่ให้เฮา เขามาซ่ยเหลือบบหขนาดพาไปหาคาร้วพอมเต็มท yeah ี่ให้ทีมงานให้ทั้งเสาคืมทั้งตู้ซิทนี้พาน้อกคนไปหักษาเลยก็เข้ากันชิได้เห็ดเต็มที่แลยกัแบบซอยแบบมีความสุขทั้งผู้ถือซอยทั้งผู้เข้าเป็นคนมาซอยน้าแต่กับผู้ใหญ่เพิ่นผู้ส่งเงินมาให้เสาคืมน้เด้วไหมเนาะอ่ากมาอัปเดตทุกมือจนกวัวเขาสิเดไปโปรทั้งให้ตู้ซิททั้งกับว่า ข้ามีเวลากับเขาไปหาน้อย so so like oh, so oh, like ่างฮานองยางน้องย่างดุดุแมนเ็นมันจะบอคอร์ดบอย่างคนวันอ่าเพิ่นกระเบิงคลิปคันว่านั่งกันั่งแบบนี้ตลอดเลยเนาะแบบพายามให้ลุกยืดน้ำลุกแล้วก็จูงแขนยางน้ำให้เพิ่นยางเพิ่นย่างน้ำแต่ก่อนน้ำมันดูดตรงได้แต่ก่อนไม่คืจูงจูงอ๋อ้แม่ดีใจอยู่บ่ สาบาลูกใครในกอดีใจเนาะสบายังต้องไข่คือเก่ากับต้องไข่เนาะใครได้ไปหาหมอแมน่นห็นลูกนี่เห็นลูกชื่นกันเทากาับดีใจยอยู่สี่ห้เลยแม่เนาะพี่น้องเนาะน้ำตาของคนเป็นแม่ตอนอตอนธรรมชาติวิสหนึง่งอะแม่กับกว่าอย่างไดเนาะเแค่ยังอี่บาดลูกเห่นบาดลูกบนปากมันยังคือว่าจักมันยังนี่แต่ก้มนะ เลยเพิ่นกะสัมโภคผู้ใหญ,ญ่ใจดีกแต่บ,บุญกุศลอริรอเด้ซสัมเทวดามาโผูกทำภูเนา,าะ,นะให้ชีวิตใหม่กันเทอดูไปหาหมอขันว่าน้องเพิ่นเช้านี่ป้าบุญอันใหญ่หลวงอริเลยได้นี่นำผู้ใหญ่นี่เนาะสักครึ่เนาะผู้ที่ว่าผู้ที่ว่าเพิ่นเพิ่นยืนมือเข้ามานี่แม่นแมนมีผู้ช่วยอมีผู้ช่วยดีเช้ากับบุญคุณเพิ่นิบ <ไป S 2> ุญคุณของ คนใหญยคนเขาช่วยเนาะยกมือขึ้นหัวไปเลยเนาะเว้าจจูหัวแนะ่เป็นกระไรเห็นความอย่งยตกวกับคนจะข้อมเห็ดเน้ะเขาเบิดใหม่มือเด็กกระนังลูกไปชื่อต่อกรนี้แม่ก็นี้ของนี้ปัญญาเบืองลูกไปชื่อจะค้อมปัวจะคอมเห็ดไปเนาะจะค้อมเห็ดกันให้ไปเองกบมหข้อมไปเนาะจะกระด่กใบสะรคนยังโมููทั้งไป เดี๋ยวเขาไปเข้าไปพาเขาบไปเขงหมอหันเชือกไปทั้งใดกูจัดเป็นพาไปทั้งใดก็ไปไปเป็นตัวไปทั้งใดก็ไปเบิดเนาะไปนะคุณจักเนาะบดจักคือเฮือนนี่เห็ดอันเงินเห็ดหางเห็ดหน้าบ่หาเห็ดอันแต่ลูกชายก็ดุ๊กสาวเห็ดตะกี้๋ว แต่ห่วงเลยนะจังพิจิตรที nah, ่หัวมือไหนเลยต่อมาชิปียังไม่สั่งป่ะดีลูกชายกับลูกสาวอยู่ไซเดนเผื่นออกเฮือนบ่เอ่ะลูกชายเหยียดเฮือนอ๋อแบบว่ามันลูกชายลูกสาวหามาเห็ดเนาะเผื่อเฮงเพิ่นกินทุ่นน้องซานุ่มนะค่ะเพิ่นมาขาน้องปีนเลยไม่นดะไปกับเพื่อนกับข้าสามนี่แบบโมได้บ่ได้ไปแบบบ่ได้ไปหาอยู่ไทยอยู่อย่างเนาะ เราก็จักทางหาอยู่บ้านเฮาเล่นกะยะนี่อีสิได้เฮือนมาแล้วอันคําว่านมนี่ให้เพิ่นแกะเพิ่นจกินเองนี่เป็นอยู่บ่นี่เ็นอยามยากนี่เฮ็ดกินเอากินเองลกินอยัว่ากินยังต้องแม่บเลยบ่แม่นเนาะกินบยากแออกกินเองยแต่นบ่กินน้ํามันดก็บ่กินชอบกึม คิดว่าหามือได้แต่ว่นี่ว่ามือใดสิพาไปวันประหักเนะโมเข่าหมกิตเตะเข๋อมีแต่ว่าฮาสิีมาฮักแต่เศร้าวันตอนเศร้าวันประหักเจ้าก็เตรียมสมุนไพรแมนแมนนี่แหละฮัต้องว่าชีให้เจ้าคือต้องให้บอกแม่เิ่นเตรียมโตเนาะมายังเหลือจากมือจากมือมันักยังเหลือตื่นอีกว่ยังักมือมือในวันจันทร์แม่นัจันทร์วันคานพุดอีกชองมืออีกชองมือมือที่สามไป จันคานพูดพระหัดหรืยังสามมือมือที่สามเดแม่นไปแต่เศร้าบอสาวกึมแม่นแม่นอ่าไปท้างมอนตัวผู้ประัดก็ได้บอแม่นโดยตรงผู้ประศั์โดยตรงเดี๋ยวสิสามสาวกึมกับแม่ก่อนบัดนนี้ในกรณีที่เอาน้องสาไปนี่เขาสิแก้ไครนะได้สาวกึมแบบอ่าว่าขอโทษน้ำพี่น้ำน่องเพืเ่อนเป็นไทยนักไทยเบาบะเดียวได้เหน็นอะไรใส่เพมเพิเพเร์ดบอ แม่นไหมเพิ่ดแต่เราบุคใครเหี่ยวหรอกบ่สิฮะว่าได้บัดกันเนาะไปไกลเนาะเขากรบเบื้องหูดิเขาใส่ทั้งเพิ่ดอ่าคือแม่พนท์ว่าได้บัดจากอันถ่ายยังไงก็ถ่ายลุ้ถ่ายอันก็แต่มือมาแต่แต่วันจันทร์ยังไม่ถ่ายถ้าปานเออแม่ว่าคนกินข้าวมาสะดวกมองมีนถ่ายท่านนะว่ายังถ้าปานนี่หกเจ็ดมือนละเพิ่งผันถ่ายท่านหนึ่งอันนี้สี นักไปแบบหนึ่งได้ะกิมบอกเมนได้ว่าใครมันนักอันคือน่องซานี่นักเรื่องแบบนี้ได้แล้วบหูกินกับโบหูน้นา้กินอยู่กินหรือว่าทยาน,นักไทยเบาอันนี้คืออันน้องมะนาวน่ะเราหูจักไปได้อะนะเราหูจักอานาาันทำไมเราหูจักอ่าไทายนักไทยเบาเราหูจักกินอันนี้เอจอเจองานยาียแทงไปออาวย่อกระตอกกระตุกเป็นไปได้น้องมะนาวน่ะรังถวยรังบวงขันหอเห็ดคือเห็นนั่นแหละ เม่เมนอันนี้นี่ได้แต่เนี้้เอาได้อันนี้นะเอ้าอันนี้นั่นบุญจ้างคนหากินผู้เล่นนี่หนักเด้อบุญเมีนว่าบุญนักเด้อน้องน้องเัินชาดีนักกว่าน้องมะนท้าหลายเท่าแมนเมนหลายเท่าเลยอันนั้นให้อาบน้ำเองก็อาบได้ได้อันนี้อาบได้บ่อยเมนฮะค่ะแม่บ่อาบกระชีหาเมื่อกี้นี่าะทำว่าแบบความรู้สึกเรามันความสื่อสารเขาว่ากันบุกเข้าใจแล้วกับน้องคนน่ะ ลืมแบบมืม,ม,มอะไรนี่นะเมนยังบ้าใจสักเอาเว่านี่จ้ะมินกว่าแต่ฮามานี่มันดีเขา่าสาวนาทีแต่ยังบวเปลี่ยนท่าอยู่นั่งกันเนาะใครแต่ว่าชินชื่อนียน,น้อยหนึ่งเล็บมือเล็บตีนดนตันในฝันหรือเปล่า

แม่นมนะน้องซาจับดิบไม่ได้หายบายี่ดอ่าอ่าอหายบายหักบ่วห้หัตีบบ่ได้ตีไหมเถื่อบ่ะบอเาเฉยๆแกกระปั้นมันใส่เขาเนอะเออแต่ว่าคำอยู่คำาบเห็ดยังใช่เพิ่นนะเห็ดยังเพิ่นกบบได้ห้ไผ่อือคะนนนำบอบได้ให้บอนำให้ แค่เล็บมือตีเนี่บ่ได้เลยเอาเห็ดสีสีนึ่ก็ต่อยเข้าไปแล้วเอาบางคนทันทันเป็นดุกได้ฮะโจมลูกถ้าดีเสร็จคนดีไปว่าพาเมื่อชายหัวแม่อ๋อหนังหัวเช่นมึงเห็ดนี่ได้บ่เห็ดยากได้เฉลิมถ้าเอาไปนี่จักแบบเวลาย่างเวลาหย่างนะ เราพัดวนาบุคลาจัยคือน้องเต้าเด้เนาะน้องเต้าเขาบอกให้ย่างกันย่างเขาบอกให้นั่งกันนั่งนะนะอันนี้มันก็อย่างนี้ที่ได้แม่ทีได้ชุดเจ้าผู้หญิงและแก่ย่างไปไปดานไปลงดานลงย่างแบบนี่ก้เขาไปย่างสู้หรอเขาดานนี่เขาไปลงอยู่แล้วตัวซิทเวลาเขาไปปุ๊บเนี่ยเขาเขาสีท้ายหูปอยู่อยู่หันท้ายหูปเนาะใค้ผู้หนึ่งลงไปจำบ่แม่อันคือคือบ้านพันดานนี่มันบริโภลงคือเป็สปอร์ต คือคนไหมคะคือซอคเก,กลิลเป็นคนขับรถกับซอคเกิลกะเอาบัตรพันแดนนี่ลบประจําผู้เดียวก็ได้อเพราะว่าน้องซาอยู่รถก็ได้กะขอเพิ่นเพิ่นกับบัวายย่ายังเจ้าหทีก็บอกว่าน้องเป็นผู้ป่วย<อ>เพิ่นกับชินโยบายอะไรอย่างนี้นะบ่ได้ท้องทายหกบอบอดี้ทายไม่ได้เอารถซอคเกิลบ่ไปแม่เอารถส่วนัวไปได้แต่บ่รถเจ้าแล้วเลยกเพิ่นให้ไปเอามืออื่นเนาะกะสิไปอ๋อไวอยู่นั่นแหะเนาะแม่แม่ ่ทีิเแบบนี้มันสีเนี่ยอ่าเป็นสีมันเนี่ยยากต่างกันยัาายาางายากกวรองเตาลายเท่ายากทุกอย่างเลยนับแต่ไปเลยนับแต่ไปนับแต่กินนับแต่ทุกอย่างเลยนะเขาละเลือกนําน้องอันเตาน,ะนนะ่ะนี่ไปก็สิบกินเนี่ยฮะเป็นองหัวยาก็ยังมาด้กินเลยอะไรนี้หัจักอยากเข้าอยากน้ำได้อะนะเนาะยังหูจักบอกเม่เราได้อะนะน้องเตา นั่นมันชีโฟจักเบิดมันสิมันักปานี่เล่นโฟจักหู้เรื่องเลยแม่กับโฟจักเขาบอกจะว่ากะยังดีเทียบ่าเขาสิได้เอาไปไทยเนาะบ่อชีเนาะหากใครไทยเมันเก่งเนาะแม่นพอมีมีเอฟซีคนหนึ่งไนแนะนำไปเวียงจันทร์แต่ว่ามันไกลบ่สิมันมันมันยากไกลเนาะอือโวนระยะทางไกลแห้งเขาบ่สามารถไปได้ ไก่ลก้วการถนนมันก็นอยากมนท้ามันก็นอ,ยกอยากอยากอันนั้นปัะใดคือเราไปหมุกนี่ใก่สุดคือว่าโอเคแล้วยุโมุกก็มีบอก่มีจิตเวทแผนจิตเวชม,มีแต่อยากเน้นบาทนี้เน้นย้ำคำสมมติว่าสกึมกับเราพาไปแล้วแหละ่าเรื่องกินยาให้กินถึกตามหมอเพิ่นบอกเนาะสกึมเนาะแมน,แมนกินตามเพิ่นบอกทุกเวลา ห้ามกินยานอื่น ừ, ปนเนาะอ่าต้องกินยาที่เขาไปไปกวดอ่ะพี่พบอกว่าให้กินยากนะินยาเด้จะกินให้กินข่าก,ก่อนจะกินยา,า,นนาวันนี้มันกายเวลามันกินข่าเสือกให้กินนช่ไอ่าในเด็กเห็นบอกให้คุมยากได้ยากได้ยากได้องสานี่อมื่อกินเข่าสีมีผลข้างเคียงหลายสมมติว่าคันวายยามันแหง้ง ต้องได้กินข e day, day, ้าวก่อนเวลาเนาะต้องได้กินข้าวก่อนอย่ากินยาบัดนี้แบบนอกแบบบุกินข้าวบัดนี้ยากอีกบัดนี้สิกล์เวลาน่ะแบบพ่อแม่แบบให้กินบัดนี้อืกินบังคับได้บ่บังคับก็บ่ได้แล้วเพิ่นบ่กินเนาะบ่เป็นหยังให้เรากินนมกินหยังบ่กินเวลาบ่อยากเวลานี้แล้วบ่กินหยังปอนข่าปากกระไถ่ออกบ่เป็นหยังก็มีแต่บอกหมอว่า่นบ่กินข้าวเพิ่นก็สิจัดยาวิตามินให้ออืเอาก็มีแต่พยายัญ ตั้งใจพาพันไปสุดความสามารถตัวสิทธิใ์ให้ลดให้ได้ผูกให้ได้หมอหไปตัวส<อ>ันะ่แมนประทงมือหมอปวดพยานว่าเป็นยังแ่หักซาอะไรกินยาแบบใดเนาะสุดความสามารถของชูเฮาให้มันได้เนาะการง่ายเหมาะไม้แหละกะฝาเอฟซีทุกคนเป็นกำลังใจเฮาเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ใหงานนี่แน่ให้สำเร็จเนาะบอกเลย,าายของเฮากอ้องการกำลังใจในเอฟซีแหละ คนที่ออกมาจังไรเข้าใจขอเห็ดแหงชุดความสามารถเนาะแม่แม่เพราะว่างานคืองานยากในตู้สิยากหลายเอาตรงแบบผู้ป่วยแกก็โรคกกิตตเวชโรคว่าไงเซลล์โรคประสาทเนาะผู้ป่วยทางระบบสมองนี่มันยากในการดูแลไปมาเห็นไหแล้วก็ยากคุณน้องเต้าอีกงานนี่ยากหลายโอ้ยน้องเตาว่าขอโทษเด้อไม่ต้องปวดเนี้ยวปวดนักปวดเบาแล้วเนี่ยผู้จักบอกจักเบิ้ลจักเบิ้ลจักเบิ้ลจุดจักเงินคำเพิ่นทะเลซัมซีผู้เบิ้ลพี่น้องเองอันนี้นี่โบจักจังเลยได้อัน หูยังด้วบกหูยังด้วยสามสิบเปอร์เซ็นต์ว่างไงขอโทษพี่น้องสามสิบเปอร์เซ็นต์ได้เดือดแต่ห่างกายกับแต่ว่ากับภาวนาขอให้ได้กลับคืนเนาะคุณ<ม>เนาะไปหาหมอเลยขอให้หมอเพิ่นมียาพิเศษหวานใช่ไหมีปฏิหารเอฟซีก็คอมเมนต์มาว่าอยากให้พาน้องซาวเป็นหลักสาไว้ๆเผื่อบ่กเห็นเย็ยนๆยาวนานกับการที่พี่น้องเป็นมาดนนะตุสิบ ถึงแล้คนนี้นะมื่อคืนนี่ได้นอนอยู่บ่นอนใครเชียวบาเรื่องแม่ว่ากับอันสมองกระทบกระเทือนนี่ค่ะบุแม่เพราเคยเห็นอยู่ตอนที่เรายังบุเป็นแหงแล้วก็จักบิดจักบิดบ่สักซ้ำน่องเต้าแม่อาการไม่ชอบหน่อยบ่แม่ไม่ได้แบบนี้เลยบ่บ่แล้วจักบิดเออไปนั่นกับแม่ามได้อยู่ไปบทไปยังนะบ่ลองเพลงอ่านพระคัมภีร์แล้วก็เพลงอีกห้องเพลงของคนมาห้องเพลงเลยกาเนาะซื้อก็ได้เด๊เออ ตอนล้งมันอยู่ัทใหญ่ค่ะอาจารย์กิงได้เป็นสอนพ่องเพลงเดี๋ยวพ่อพลงได้เป็นกระโต๊ะมือเดี๋ยวพิงสุดเดี๋ยวพิงเนื้อหมดมันจับอย่างนู้นโอ้ยลืมจะจะว่าวอามาเรื่องห้องเพลงแต่กินข้าวกินน้ำไปข้าวน้ำยังบ่จั๊กเลยจะว่าออกมาเรื่องนั้นนะล้างมือก็เบิดมือไม่ได้กินได้ข้าวอ่าชักลืมคอยจะถามเนาะลองถามลองเบิ่งกัมแม่ ตามกรเือ่อนำมาคัน่าเขาไปกวดนี่คอยว่ามอเพิน่นต้องให้นอนเพิน่นคอยว่าเพิ่นนักอาการเพิ่นนักคันมอยนอนนี่ชิดไว้ต้องนอนคือเพิ่นบอกบอกก็นอนแหละดูชีวะบางอย่างก่อนนอนนอนจำเป็นเลยคอยว่าคอยว่าเพิ่นให้นอนลดคอยเพ่คอยพันธ ong ลดต้องนอนอะไรเบิ่งอาการเ<ม>พิ่นต้องติดตามใกล้ชิดเลยเพราะว่า เข่าหน้ามันกับบกินมันต้องเบิ้งเพื่อต้องให้ยาให้มันถืออยู่ในใกล้ชิดของเพื่อนนะนะเพราะว่าอาการแบบนี้นะเพราะว่าแม่นี่ฉีเบิ้งบ่อได้แม่มาเพื่อนก็คือเก้าเห็นบอกคือแม่ว่านะคันย้ำน้องบบกินเข่าในใดกับบกินมับนี้มันยาอีกบบนี้เนาะมันชีชงผลกระทบอีกแม่ไม่อ่าต้องยายามเขากับติดตามกันเถอะเลยเพราะว่าติดยาให้น้องซาเศร้าเนาะได้ไดมจะ จำเป็นเนาะแม่จำเป็นเราก็ต้องเห็ดให้ดีที่สุดและทุศิตเลยเมื่อเราตัดสินใจซอยเรือแล้วเราก็ต้องเห็ดให้ดีที่สุดแม่กับโบมี่ที่พึ่งเลยเนาะว่าฉันเนาะพี่น้องพี่น้องกับโบมี่บอพี่น้องกับเขาก็ไขมันเลยเนาะอืเราประจักความเชื่อพี่น้องเพิ่นกับโบมู่คือกันกับแม่นี่ลยเนาะ นี้นอกอัเขาต้แจะเดียวางกันไม่ซื้จื้อบ่อสาจือบ่อสะกึมเนี่ยม่ะคือคุณหมได้สิพาไปหกสาเด้อสิพาไปหาหมอซาเด้อซาพญาธเด้อซาวเด้อหาห้องเพลงอีกเนาะห้องเพลงอยู่บ่นนี่อ๋อคันห้องกันรลอน้ำบ้านขึ้นเก้าน่ะบอกให้ไปแล้วบ่ะ ย,ยันไปยันถือก็แล้วยันไปตัวที่ไปถือตัวที่ประจักษ์จังเป็นไม่ชีเลยนะอเอาบาได้ไดมมันก็มีหลายแนวเนาะมีหลายอันหลายแนวในโลกเขานะตัวที่เขาแนี่ยเเห็นก็มีคือกันอ่ามันก็ส่งผลกระทบหลายอย่างมาใส่กันมันก็เชิงพยาธน้ำร้อมแล้วแบบเดียวมันมีแต่เขาก็สิทธิไปหาหมอแะไรทำหมอตรวจทุกอย่างเลยบริษัทโดยก็เป็นยังไงกับตรงติดตามกันทะเลสาบเอซีติดตามเนาะ โดยโดยขันหมอให้นอนกันนอนเนาะสะเกิมเนอะแมนแมนก็ต้องนอนจะมีประมาณนี้แหละกับ1าเด็กเอฟซีเบิงเราว่อนกับเอฟซีกับว่าติดตามกดติดตามน้องซาเบิงอยากเบิงว่าน้องซาสิปักซาดีบอลนนี้หลายคนกับว่าเคนกับลามักรีไซย์แม่นองเป็นคนเอานอนทอมตนว่าขอบุณขอบุณผู้ใหญ่กับเป็นเผื่อหักลูกดูแลลูกแบบอดทนอดกั้น ดูแลเอาใจใส่ลูกนะตูซิดโดยเป็นบริษัทเอฟซกับมักมักมี่ซดเมนองซาเป็นคนแบบว่าทอมโตตั้งแต่น้องเป็นแบบนี้มากนี่เคยแม่เคยคิดบอแบบอยากให้แต่เคยไปบ่ตีแบบแมตีบตีเลยแต่ว่าบอขอโทษด้อพี่น้องเด้ออันชงมุดว่าว่าแห้งแบบภาษาแม่กับลูกแบบบอกว่าโอ้ย บางคนเนาะบ่มีคมอดทนได้กูขึ้นเด้พอว่ะไม่แสตีจะกินหรือว่กินเขานี่เรียกมีคือบาญให้ตัดแท้ไม่ตีไปสิบอกเคยยักเทื่อเลยเออพอเด้พอตีบ่พอนั่นบอก่ได้อือเมนบ่เคยจักเทื่อแม่อ่ายน้องคือกันป่ะออบ่ายากนั้นจะมีแต่พอละอ๋อแบบว่าดังไหมซือว่าแบบกระซากสียงใช่เนาะ แต่ก็ให้บบได้เลยค่ะทีบอกลูกแบบนี้นะเนาะเพิ่นบบมีสติแล้วเพิ่นบบจักอย่างแล้วเพิ่นบ่หู้บหู้ความคนแบบเฮามีแต่นี่แหละมีแต่โอกาสมาแหละมีผู้ใหญ่เพิ่นยื่นมือคาา้ว่าซอยเลยอดเอาเนาะอีกสามมือนะเนาะสักครึแม่น่นอ่าสามมือเดี๋ยวสีพาไป ชเขิมนี่แหละรถเพิ่นพาไปเนาะแม่นเขาก็ดีใจเนาะขอบใจคุณยายใจดีท oh. enfin ุกภาคส่วนโดยให้เป็นใจเพิ่นเด้อคนเด้มาช่วยให้ดีเ่ากับขอบขอบคุณของเพิ่นอาชกุพเพิ่นนั่นแข็งแห้งหาเงินหาข้าวกับเพิ่นได้แขนไปเมื่อน่ะอาชกุพเพิ่นยาวนานไปเด้อขอบคุณขอบคุณขอบคุณดีดีแห้งขู่มาเยี่ยมมายามอาชกุพะแขงแห้ง ใจเช่นกันเนาะใจเช่นกันเออเออต้องหายต้องเศร้าเนาะเศร้าเด้อต้องสาเด้อเอาอจะได้ไปหาหมอแหละคือเชฟชิปเด็กบาณนี้ค่ะอ่าจะตั้งกรณีแชร์ยังไงสบายดีด้วยน้องสาโดยสบายดีสบายดี สคพี่น้องแมนปกร่อน่ที่จะทมาณนีเด้อพี่น้องเด้อห้รวงไปโดยดีนะตุชิดเนาะโดยฝึกกำลังใจให้ตุชิดตุชิดปันู้เบกไอตรงกอดไล่กดแช่เมนิ้วเดียร้ออ่าพี่น้องเอ็เนาะตุชิดกับสาเกึอมกันทีมเดียวกันนี่แหละพี่น้องเลยประมาณนี้เด้อพี่น้องอืม ผู้ใดอยากซอยน้องสาเด้อีปน้องกบแม่เพื่อนเป็นงบหรือว่าซื้อกินหรือว่าอยากให้เพื่อนเงินเพื่อนติดทงติดไทยกับอ่าให้ตุชิดเป็นสะพานบุญให้ได้ทุกกีบทุกอัดตุชิดจะบเอาจะบ่ต้องเนาะอ่าจะบเอาเลยให้ธระไรกลจะมาหมอมให้นอกจากว่าผู้ใหญ่เพื่อนเพื่อนสีอ่ามีน้ำใจเนาะอ่าให้เด้อตุชิดให้ใส่น้ำมันตุชิดจังเอาพี่น้องเนาะน้องนองแมนน้องเหนือจากนั้นจะบแตะบ่ต้อง โอสุบซิบอีกพี่น้องเอ้ยเนาะประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะกะสอยกันเอาบุญพี่นออ้องเอ้ยต้นนอกเกิดมาเป็นคนศา,าสเดียวกะนปุ้ยใครอยากเป็นแบบนี้ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะโอเคพี่น้องประมาณนี้เด้อสบายดีพี่น้องสบายดี